อันนี้เป็นหัวฉีด 124 E 3 E 320นะครับ เครื่อง3,200นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นรถที่วางเครื่องมาแต่ว่าแรงม้ามีแค่110กว่าเองนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เราก็จะเห็นชัดเจนนะว่า นี่ครับ มีทั้งรั่วทั้งหยดทั้งอะไรครับ ครบชุดเลยนะครับ นี่นะครับมันฉีดไม่ได้เลยนะครับ ฉีดไม่ออกเลยนะครับ เนี่ย นะครับ ผมบอกแล้วครับว่าไอคนที่บอกว่าขี่ได้ขี่ได้ครับ ช่วยมาดูด้วยนะครับ ว่าขี่ได้หรือขี่ดีนะครับเนี่ยครับเถียงผมจังเลยนะครับ ว่า3,200ผมแรง3,200ผมแรงนะครับ เนี่ยครับ ดูครับแรงเนี่ยครับ เนี่ยเท่านี้ครับ ฉีดยังไงอะนะครับ110ตัว120ตัวนะครับ3,200อะไรครับ120ตัว นะครับ ช่วยดูกันด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาจะเถียงอย่างเดียวนะครับ ว่าแรงม้าที่โรงงานเท่านี้เท่านี้ครับ ดูด้วยว่ารถตัวเองวิ่งหรือเปล่านะครับ คิดว่าแรงจริงครับ ขึ้นไดโน่เลยครับนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่รู้จะเถียงยังไงครับเนี่ยครับมันออกมาอย่างเงี้ยครับนะครับ ตามนี้ครับ